ฝ่ายพระเจ้าราชาธิราชก็เข้าไปประทับอยู่ที่เมืองนครเพน แต่ฝ่ายทหารทั้งปวงก็ได้ตั้งมั่นอยู่ภายนอกเมือง ขณะนั้น สมิงสามพลัดซึ่งยกทัพ มาแต่เมืองแตร ก็แลนอบน้อมต่อ พระเจ้าราชาธิราชนั้น ทหารเอกที่มีฝีมือที่มีชื่อว่า มะสลุมมาด้วย สมิงสามพลัดกับมะสลุมเกิดการวิวาทบาดหมางกัน ระหว่างทาง มะสลุมก็เลยมีความน้อยใจและก็เข้าถวายเป็นทหารของพระเจ้าราชาธิราช ฝ่ายมะการ เจ้าเมืองการ รู้ว่าพระเจ้าราชาธิราชยกมาตั้งกองทัพอยู่ที่เมืองนครเพน มะการก็จึงจัดทหารฝีมือดีประมาณ500ยกไปตีและปล้นทัพของพระเจ้าราชาธิราชที่ตั้งอยู่นอกเมืองณเวลากลางคืน ให้ทหารเอาเพลิงจุดเผาค่ายนอกเมืองเสียก่อน กองทัพซึ่งที่ตั้งอยู่นอกเมืองนั้นก็จะกระเจิดกระเจิงกระจัดกระจายไป ทหารพระเจ้าราชาธิราช ก็ได้ล้มตายเป็นอันมาก ขณะเมื่อมะการมาปล้นทัพนั้น แสงเพลิงสว่างก็ทำให้เห็นตัวคนถนัด มะการ ยืนอยู่บนช้าง พระเจ้าราชาธิราช ทรงประทับอยู่บนเชิงเทินทอดพระเนตรเห็นมะการยืนอยู่บนช้างก็โกรธและจึงตรัสว่าไอ้มะการ มันบังอาจนัก ทำอย่างไรเราจึงจะได้ศีรษะของมัน เมื่อตรัสดังนั้น มะสลุม ทหารฝีมือดีได้อยู่ตรงนั้นพอดี ครั้นได้ยินพระราชโองการดังนั้นก็ดีพระทัยและจึงคิดว่า เราพึงมาถวายตัวเป็นทหารใหม่ ยังมิหาบำเหน็จความชอบใดๆ ครั้งนี้เราคงจะได้ทำความชอบเข้าสักที เราจะออกไปตัดศีรษะของมะการเอามาถวายให้จงได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น มะสลุมก็หยิบฉลอมหนึ่งใบ แล้วเอาหม้อข้าว ลงไปใส่ในฉลอม มืออีกข้าง ถือดาบ มืออีกข้างถือฉลอม จะออกประตู นายประตูก็มิทัน สังเกต จึงกระโดดลงมาจากกำแพงไกลออกมาประมาณ3 วา แล้วทำอุบาย วิ่งมาปลอมร้องว่าข้าพเจ้าได้ตัดศีรษะของทหารเอก ของพระเจ้าราชาธิราชเอามาถวายให้ท่านแล้ว ฝ่ายทหาร ของมะการพอได้ยินดังนั้นก็ไม่ทันพิจารณาหาได้สงสัยคิดว่าทหารพวกนั้นเป็นพวกของตน ฝ่ายมะการได้ยินเสียงมัสลุมร้องดังนั้นก็คิดว่า ทหารของตนตัดศีรษะของทหารเอกพระเจ้าราชาธิราชได้ก็ดีใจมะการจึงชะโงกหน้าเข้าไปดู ฝ่ายมัสลุมเห็นดังนั้นก็กระโดดตัดหัวของมะการ แม่ทัพได้ มัสลุมก็สลัดหม้อข้าวในฉลอมออกไปเสียแล้วนำหัวของมะการใส่ในฉลอมแล้ววิ่งออกมาทำอุบายร้องว่า ท่านมะการให้นำหัวข้าศึกไปเสียบประจาน มะสลุมก็วิ่งกลับเข้ามาในเมือง และในขณะที่มะสลุมออกมานั้น ในขณะที่ มัสลุมวิ่งออกมานั้น ฝ่ายพระเจ้าราชาธิราชทรงเห็นตัวของมัสลุมก็ทรงรู้จักอยู่ก็ทรงให้เปิดประตูเข้ามา ฝ่ายมัสลุมก็นำหัวของมะการมาถวายแล้วกราบทูลซึ่งการทำอุบายมิให้ทหารมะการสงสัย ได้ทุกประการ ฝ่ายพระเจ้าราชาธิราชเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ดีพระทัยเป็นอันยิ่งแล้วตรัสสรรเสริญมัสลุมว่าท่านผู้นี้มีฝีมือเข้มแข็งยิ่งนักมิเสียชาติเกิดเป็นชายชาติทหาร นานไปเบื้องหน้าเราจะได้ชุบเลี้ยงท่าน สมเด็จพระเจ้าราชาธิราชทรงตรัสสรรเสริญดังนี้แต่หาไม่ได้พระราชทานสิ่งใดๆให้แก่มัสลุมไม่ โดยตรัสดำริว่ามัสลุมครั้งนี้ทำความชอบก็ดีอยู่ แต่เสียอย่างหนึ่งเพราะใจเบา จึงมิเล่า ให้เราฟังก่อน ครั้นจะพระราชทานบำเหน็จรางวัลก็ดูมิควร สืบไปประการหน้าทหารทั้งปวงจะเอาเยี่ยงอย่างมีจิตใจคิดประมาทกิจราชการจะเสียขนบธรรมเนียมประเพณีไป ฝ่ายทหารของมะการที่ยกมาพอรู้ว่ามะการตายก็แตกทัพหนีกลับไปพระเจ้าราชาธิราชก็ทรงตรัสปรึกษากับเสนาอามาตย์และทหารทั้งปวง ว่าเมืองวานเมืองนครเพนเราก็ตีได้มาแล้วบัดนี้เราจะยกไปตีเมืองเมาะลำเลิง และเมือง เมาะตะมะ สมิงสามพัดจึงกราบทูลว่าเมืองเมาะสำเลิงเมืองเมาะตะมะสองเมืองนี้เข้มแข็งนักถ้ายกไปตีเห็นว่าจะต้องรบพุ่งกันถึงขั้นสาหัสผู้คนจะต้องล้มตายเป็นอันมาก จึงขอเชิญพระองค์ไปประทม อยู่ที่เมืองนครเพนให้สำราญพระทัยก่อนเถิดข้าพเจ้ากับเสนาอามาตย์จะขอยกทัพ ไปตีที่เมืองการด้วยบัดนั้นเจ้าเมืองการยกทัพมาปล้นกองทัพหลวง บัดนี้ ข้าจะนำทหารไปตัดศีรษะให้ถึงแก่ความตาย เมืองพระการก็จะว่างหาไม่ได้มีเจ้าเมืองอยู่ ผู้คนก็จะระส่ำละสายข้าพเจ้าจะขอไปตีเมืองการและกวาดเอาผู้คนช้างม้า และประกอบด้วยกองทัพหลวงได้อันมากและค่อยยกทัพไปตีเมืองเมาะลำเลิงและเมืองเมาะตะมะ จะเห็นว่าจะเป็นการดี ฝ่ายพระเจ้าราชาธิราชทรงได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบ จึงโปรดให้สมิงสามพัด นำทัพหนึ่ง สลายสงครามทัพหนึ่งอมาตทินมณีกระรอดทัพหนึ่ง หะนารายทัพหนึ่ง เป็ดไขทัพหนึ่ง รวมเป็น5ทัพประกอบด้วยช้างม้ารีพลเครื่องสัพพทุต ประกอบด้วยช้างม้ารีพล เครื่องสรรพวุธเตรียมพร้อมครั้นพอได้เลิกนายแม่ทัพทั้งห้าก็ถวายตัว ครั้นได้เลิกนายแม่ทัพทั้งห้าก็ถวายบังคมออกไป เมื่อขณะนั้นนายแม่ทัพทั้งห้ายังเดินทางไปไม่ถึงเมืองการ ฝ่ายสมิงพระตบะ เจ้าเมืองเมาะตะมะ กับสมิงอายพระภูล แรได้รู้อุบาย ของพระเจ้าราชาธิราช ก็ทรงปรึกษากันว่ากองทัพของพระเจ้าราชาธิราชนั้นเข้มแข็งนัก ถ้ายกมาตีเมืองวานได้ยกมาตีเมืองนครเพนได้โดยง่าย เราก็มีกำลังน้อยประการหนึ่ง เจ้าเมืองการ ก็ยกทัพไปจนเสียตัวผู้คนในเมืองการก็คงละสัมละสายมิได้หาที่พึ่ง ครั้งนี้เห็นว่าศึกพระเจ้าราชาธิราชยกมาตีถึงเราเป็นมั่นคง ถ้าแลให้กองทัพของพระเจ้าราชาธิราชยกไปตั้งถึงกองทัพเมืองการเหนือน้ำ ได้แล้วกำลังศึกก็จะเข้มแข็งขึ้น ฝ่ายผู้คนของเราน้อยขัดสนนัก จำเป็นต้องใช้กองทัพรักษาไว้ที่เมืองการให้มั่น ครั้นปรึกษากันเห็นชอบด้วยกันแล้ว พระตบะจึงแต่งตั้งให้สมิงอายพระภูล และ อุเลว คุมกองทัพเรือยกไปเมืองการ พอกองทัพของเป็ดไข กองทัพ สลายสงครามกองทัพ หนารายสามกองทัพนี้มาถึงอมาตทิน มณีกระรอดกับสมิงสามพัดสองทัพนี้ยังไม่มาถึง ก็เจอกองทัพของเมืองมอตมะ ฝ่ายกองทัพ ของสมิงอายพระพูนก็ได้ยกโจมตีของกองทัพสลายสงคราม หะนารายณ์เป็ดไขตีจนแตกกระเจิงทหารล้มตาย หนีเข้าป่าและหนีมาถึงกองทัพของอมาตย์ทินมณีกรอดและสมิงสามพัดและอมาตย์ทินมณีกรอดกับสมิงสามพัดเห็นกองทัพทั้งสามแตกก็ให้หยุดทหารไว้ตั้งมั่น อมาตย์ทินมณีกรอด กับสมิงสามพัดจึงปรึกษากันว่ากองทัพเรามีทั้งหมด5กองทัพบัดนี้เราได้แตกไป3กองทัพแล้วแต่เรา2กองทัพนี้เห็นว่าเราจะมีกำลังน้อยเราจะยกถอยไปก่อนหรือว่าจะยกตีประการใดดี สมิงสามพัดจึงกราบทูลว่า พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชโองการตัดให้เรากระทำสงครามด้วยกันทั้ง5ทัพ ถึงมาดว่าแตกไป3แต่เรายังมีอีก2ยังไม่ได้ลบพุ่งพวกทหารทั้งปวงก็ยังปกติดีอยู่ถ้าถอยทัพเห็นว่าคงจะเป็นโทษเป็นแน่ จำว่าเราจะต้องสงบดูทีท่าของข้าศึกไปก่อน เห็นกองทัพของสมิงอายพระพูนจะสำคัญว่ากองทัพนั้นได้แตกไปสิ้นแล้ว ผู้คนก็ยังกระจัดกระจายเสียขบวนทัพอยู่ เราเห็นว่าเราควรจะยกทัพไปตีในขณะนั้นเห็นว่าเราจะได้ชัยชนะคืนมาโดยง่ายแน่ อมาตย์ทินมณีกรอดก็เห็นด้วยจึงสรรเสริญว่าปัญญาท่านนี่ดียิ่งนักจึงตั้งกองทัพสงบดูที่ชายป่าไปก่อน ฝ่ายสมิงอายพระพูนมีชัยชนะก็มีจิตใจคิดประมาทคิดว่ากองทัพก็คงหนีแตกสิ้นไปแล้วเก็บสัมภาวุธข้าวของเรือบรรทุกกันสับสนวุ่นวายฝ่ายอมาตย์ทินมณีกรอดกับสมิงสามพัดได้เห็นท่วงท่าดังนั้นก็ยกกองทัพพลทหารไปตีสมิงอายพระพูน แลอุเลว ฝ่ายทหารของสมิงอายพระพูน และอุเลวไม่ได้ทันตั้งตัวกำลังเก็บข้าวของอยู่ก็โดนโจมตี หนีแตกกระจายไปสิ้น แลไพร่พลทั้งหลายก็ทรงทิ้งเรือหนีไปทางบกหนีไปทางน้ำหนีตัวตาย แต่ตัวสมิงอายพระพูน กับอุเลวนั้นฝีมือกล้าฉวยเอาดาบละสองมือกระโจนวิ่งหนีเข้าไปที่เรือน้อยและหนีออกรอดล่องกลับไปที่เมืองมอตมะ ขณะนั้นสลายสงคราม เป็ดไข หะนารายและสามทัพนี้ที่ได้แตกไปก่อนนั้น ก็ได้ตั้งกองซ่องสุมควบคุมไว้ได้ครั้นรู้ว่ากองทัพของ อมาตย์ทินมณีกรอดและสมิงสามพัดเข้าโจมตีกองทัพของสมิงอายพระพูนได้แล้ว ก็รีบเข้ามาร่วมกับกองทัพของอมาตย์ทินมณีกรอดและสมิงสามพัด ฝ่ายสมิงอายพระภูลและอุเลวก็หนีล่องเรือจนไปถึงเมืองมอตมะ และก็แจ้งเหตุแก่พระตบะ ให้รู้ผลการแพ้ชนะทุกประการ ฝ่ายสมิงพระตบะได้ยินดังนั้นก็ตกใจ คิดกลัวเกรงพระเดชพระคุณของพระเจ้าราชาธิราชเป็นอันมาก